สามสาวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย เสร็จสิ้นภารกิจลูกยางลีกประเทศญี่ปุ่น เข้าร่วมเก็บตัวฝึกซ้อม เตรียมทีมลุยซีเกมส์ 2023 แล้ว เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 ความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา วันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านั้น สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลได้ประกาศรายชื่อนักกีฬามาเก็บตัวฝึกซ้อมทั้งหมด 24 คน แต่ขาดอีก 7 คนติดภารกิจเล่นลูกยางลีกต่างประเทศ ล่าสุด 3 นักตบลูกยางสาวจากวีลีกญี่ปุ่น เข้าแคมป์เก็บตัวแล้ว ประกอบด้วยแนนทัดดาวนึกแจ้ง จากเจทีมาเวลรัต เตยหัตถยามลุงสุข จากโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี่ บีมพิมพิชยากกรำจากคุโรเบะอควาแฟรี่ โดยทิพย์รัตน์แก้วใส นักกายภาพบำบัดประจำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้โพสต์ภาพต้อนรับกลับบ้านเกิด สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยยังขาดอีก 3 นักตบสาวที่เล่นลีกอาชีพในทวีปยุโรป อย่างชัชชุอรโมกศรี กับอัชรพรคงยศลีกตุรกี และพรพันธ์เกิดปาดลีกโรมาเนีย ทั้งนี้ทีมนักตบสาวไทยมีดีกรีแชมป์ซีเกมส์ 15 สมัย คว้าเหรียญทองมาแล้ว 13 สมัยติด